การรักษาระดับพลังงานในตัวเราเป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะคะ บางครั้งเราละเลยเรื่องนี้ แล้วเราก็อนุญาตนะคะ ให้คนนั้นคนนี้นะคะ เข้ามามีอิทธิพลกับเรานะคะ เขานำเรื่องต่างๆ ที่เป็นความทุกข์ของเขามาให้เรา เราก็รับมันไว้ แล้วสำคัญนะคะ เราไม่ได้รีทีทมันตัวเองด้วย แล้วเราก็ไม่ได้ delete อะไรที่มันเป็นขยะในหัวสมองเราในตัวเรานะคะ ออกไป เราก็ไปเก็บนะคะ เรื่องต่างๆของผู้คนเข้ามา แล้วสุดท้ายมันก็ทำให้เราหนักอึ้ง แล้วเราก็ไปอยู่กับเรื่องราวของเขา ไปอยู่กับเรื่องราวของคนนั้นของคนนี้ และบางครั้งนะคะ เรื่องราวของเราเองเนี่ยมันก็มากพอแล้ว บางครั้งเราก็รู้สึกเหนื่อย แล้วก็ไม่อยากตัดสินใจอะไรกับวันเวลาที่มันเร่งเร้างานที่มันต้องตัดสินใจต้องเร่งเร้าทั้งปัญหาการเงินเศรษฐกิจครอบครัว การเรียนต่างๆนะคะ มันก็ทำให้เราหนักเพียงพอแล้ว แต่เราก็ยังต้องไปแบกรับเรื่องของคนอื่นๆนะคะ เข้ามามากมาย อนุญาตให้ตัวเองนะคะ ปฏิเสธในบางอย่างนะคะ ที่เราไม่อยากรับรู้ด้วยการเลือกนะคะ คบสิ่งที่เสพนะคะ คบเพื่อนนะคะ ที่เราคบสิ่งแวดล้อมแบบไหนจะทำให้เราเป็นแบบนั้น มันจะทำให้ระดับพลังงานของตัวเรานะคะ เปลี่ยนไปตามคนที่เราคุยด้วยค่ะ เราอยู่กับคนที่เป็นคนที่บวก มีกำลังใจดีๆ เป็นคนที่มีแต่ความเป็นไปได้นะคะ positive thinking เราก็จะกลายเป็นคนที่มีแต่พลัง มีความเป็นไปได้ positive เหมือนกัน แต่ถ้าเราอยู่กับคนลบ เราก็จะฟังเรื่องราวต่างๆ ทุกๆวัน ทุกๆวันนะคะ มันเหมือนบอลลูนค่ะ ที่เราจะล่องลอยขึ้นไปสู่ที่สูง แต่พอเราไปรับนะภาระกับคนนั้นคนนี้นะคะ โยนเข้ามาในบอลลูน โยนเข้ามา โยนเข้ามา เราก็หนักหนักหนัก แล้วบอลลูนมันก็ไม่สามารถที่จะลอยขึ้นไปบนอากาศบนฟ้าได้นะคะ อย่างชิล มันก็หนักอึ้งแล้วก็ลำบากนะคะ เพราะตัวเราก็เป็นแบบนั้นค่ะ ถ้าเรานะคะไปรับทุกอย่างมากเกินไป มันก็จะทำให้เรานะคะ พลังงานเรา drop ไปด้วยดังนั้นนะคะ การรักษาพลังงานของตัวเราแล้วการกลับมา recheck นะคะในแต่ละวันว่าวันนี้เราไปเสพอะไรมาบ้าง เสพข่าวอะไรมาบ้างนะคะ คุยกับใครบ้างนะคะ เรื่องที่เราคุยมันเป็นเรื่องที่ บวกหรือลบ หรือว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเราไหมนะคะ บางอย่างไม่เกี่ยวเราก็ไม่ต้องไปรับมัน หรือถ้ามันเป็นสิ่งที่เราต้องนำมาพัฒนาตัวเอง เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์เราก็รับมันมา แล้วเราก็มาพิจารณาแล้วก็ค่อยๆหาทางแก้นะคะ ปรับปรุงตัวเราให้ดีขึ้น แบบนั้นนะคะ มันจะเป็นคนละประเด็นนะคะ ประเด็นที่เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง การที่เราต้องเปิดใจกว้างรับฟังผู้คน อันนั้นก็เป็นเรื่องที่เราควรจะต้องทำเป็นอย่างยิ่ง แต่ในประเด็นที่ เรื่องนั้นไม่เกี่ยวกับเราจริงๆ หรือมันอาจจะ ไม่ได้เป็นเรื่องของเราเลย แต่เราเอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวเยอะๆนะคะ บางทีก็ทำให้เรานั่นแหละค่ะ ก็กลายเป็นปัญหาของเราไปด้วยดังนั้นนะคะ แต่ละวันนะคะ กลับมาทบทวนตัวเองว่าสิ่งที่ตัวเองเจอในวันนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเราไหม สิ่งที่ตัวเองนะคะ เสพในวันนี้อ่านหนังสือพิมพ์ อ่านหนังสือ หรือว่าเสพสื่อโซเชียลต่างๆ ซึ่งทุกวันนี้นะคะ เราปฏิเสธไม่ได้ว่าเรามี notification ต่างๆ มากมาย มีแอปพลิเคชันต่างๆ ทุกอย่างต้องเป็นออนไลน์โลกของดิจิตอลไปหมดนะคะ ดังนั้นเราจึงสามารถรับข่าวสารต่างๆ ได้เร็วมากนะคะ จึงจำเป็นว่าวันนี้นะคะ เราต้องกลับมานะคะ protect ตัวเองค่ะ แล้วก็อย่าทำให้พลังงานเรา drop ลงไปนะคะ เพราะว่ามันมีผลกับความสำเร็จทุกๆด้านในชีวิตเราความสุขเรามีมากขึ้น เราตัดสินใจอะไรได้ดีขึ้น เราเบาขึ้น เรามีสมาธิขึ้น เรานอนหลับดีขึ้น การกินของเราเราก็มีความสุขในการกินของเรา เลือกสิ่งที่มีประโยชน์ เราออกกำลังกายนะคะ จิตใจภายในเราดี ภายนอกเราดี เราคิดดี เรามีความสุข มันจะทำให้คุณภาพชีวิตเราทุกๆด้านนะคะ ดีไปด้วย ดังนั้นให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ค่ะ บางครั้งเราไปให้ความสำคัญกับการดูแลเรื่องของการเงิน การให้ความสำคัญกับเรื่องของบ้านของรถ เรื่องของผู้คนนะคะ รอบตัวเราต่างๆมากมาย แต่นะคะเราลืมกลับมาดูแลพลังงานนะคะ ในตัวเรา ลืมมาจัดการกับเรื่องที่เราควรจะจัดการ หรือมาใส่ใจกับสิ่งที่มันเป็น inner สิ่งที่มันเป็นตัวเราจริงๆค่ะถ้าวันนี้นะคะเรากลับมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของตัวเองแบบนี้นะคะ 90% แล้ว 10% ให้มันเป็นเรื่องของ external ก็คือเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้เรื่องของคนอื่น ปัจจัยภายนอกน้ำท่วมฝนตกนี่นั่น อันนั้นให้มันมีเปอร์เซ็นต์แค่ 10% แต่ 90% ถ้าเรามาจัดการกับจิตใจของเรา มา retreat ตัวเอง มานั่งสมาธินะคะ ฟังเพลงที่สบายๆ เพราะๆ ฮิวใจนะคะ แล้วก็เลือกเสพคำที่มันทำให้เราฟังแล้วมีพลังงานดีๆ เลือกเสพคำที่ทำให้เราฟังแล้วไปต่อ ทำให้เรามีกำลังใจกลับมารักษาเยียวยาภายในค่ะ แล้วภายนอกของเรามันจะดีทุกๆเรื่องนะคะ นี่เป็นสิ่งที่อยากจะแบ่งปันในวันนี้ค่ะ แต่หลายๆคนนะคะ ลืมนึกถึงข้อนี้แล้วก็เอาเวลานะคะไปโฟกัสพัฒนาเรื่องอื่นภายนอก 90% เรื่องของตัวเรานะคะ ให้เวลาแค่ 10% คือไม่ได้มาดูจิตดูใจตัวเอง ไม่ได้มาดูว่าเราต้องการอะไรกันแน่ในชีวิต เราชอบอะไรกันแน่ เราไม่เคยนั่งสมาธิ ไม่เคยรู้ความต้องการของตัวเอง เป้าหมายในชีวิตก็ไม่เคยรู้ เคยมาพูดคุย คือไม่ได้มายุ่งเกี่ยวกับเรื่องตัวเองจริงๆนะคะ ส่วนใหญ่คนเราทุกคนจะเป็นแบบนั้นใช่ไหมคะ วันนี้ค่ะ อยากจะแบ่งปันนะคะ ให้ทุกคนเชิญชวนให้ทุกคนกลับมาแล้วมา ซีเรียสนะคะกับเรื่องของเรา 90% ค่ะ เรื่องปัจจัยภายนอกอย่างอื่นผู้คนหรือการพัฒนาต่างๆ ให้เป็นเพียงแค่ 10% เพราะถ้าภายในของคุณมันดีแล้ว การทำงานคุณจะดีทุกอย่างจะดีความสัมพันธ์กับเพื่อนกับแฟนกับลูก ครอบครัวทุกอย่างมันจะดีตามมาหมดค่ะนะคะ จิตใจดี ภายในดี วิธีคิดดี mindset ดี แล้วข้างนอกทุกเรื่องมันจะส่งผลดีไปหมด แต่ถ้าเราเอาเวลาไปจัดการกับ 90% ข้างนอกทุกอย่างเหมือนดี perfect หมด แต่ภายในนะคะรุ่มร้อนทำไปงั้นๆแหละ แต่ไม่รู้ว่าจริงๆตัวเองต้องการมันจริงไหม สุดท้ายก็เป็นโรคซึมเศร้ามาเศร้า ไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรในชีวิตจริงๆ แล้วก็มาเป็นปัญหาภายใน อันนี้นะคะ ไม่ได้ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงค่ะ ถ้าอยากประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงนะคะ ต้องเอาตัวเราเป็นที่ตั้งว่าสิ่งที่เราตั้งเป้าในชีวิต กับสิ่งที่เราได้รับมันแมทกันไหมนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นที่ยอมรับในสังคมอะไรที่มันแบบทุกอย่างต้องดีเลิศ perfect แต่ภายในคุณไม่สามารถมีความสุขกับตัวเองได้ อันนี้ถือว่าไม่ success ค่ะ ลองนำไปทำกันดูนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นธรรมทานให้กับเพื่อนๆของเราที่ยังไม่รู้เรื่องนี้หรือเป็นทุกข์อยู่ หรือยังไม่เข้าใจ หรืออาจจะทำให้เขาได้ฟังแล้วมีอะไรไปสะกิดใจเขาทำให้เขาคิดอะไรขึ้นมาได้ แล้วก็ไปต่อชีวิตได้นะคะ อย่าลืมแชร์เพื่อเป็นธรรมทานให้กับเพื่อนๆของเรา แล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ ช่องนี้นะคะมนัสนันครูสอนจิตวิทยาความสุขค่ะ เป็นคอนเทนต์นะคะที่เกี่ยวกับความสุขในชีวิต คอนเทนต์ที่เกี่ยวกับการมีพลังงานดีๆ การที่ทำให้เรานะคะเป็นคนที่มีความสุขจัดการนะคะเรื่องของจิตใจได้ดีค่ะ เพื่อที่จะทำให้คุณนะคะได้รับการแจ้งเตือนนะคะเมื่อมีคลิปนะคะดีๆแบบนี้ค่ะทุกๆวันค่ะ วันนี้เลือกเสพในสิ่งที่คุณจะทำให้ชีวิตเรามีความสุขมากขึ้นค่ะ ช่องนี้เป็นอีกหนึ่งช่องนะคะที่จะมาส่งเสริมสนับสนุนนะคะ ให้คุณมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้นะคะ ขอบคุณแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้คงต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ